ช่วงซุปตาติดดาว มาแล้วค่ะกับช่วงซุปตาติดดาว กับเมนูแสนอร่อยกับเชฟแพรวาคนดีคนเดิมค่ะ ได้ข่าวนะคะว่าเมนูวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ฮอตฮิตที่สุดในช่วงนี้เลยค่ะ ตามเชฟแพรวากันไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
ซุปตา
อยู่ในช่วงซุปตาติดดาวค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะทุกคน
เรามีเมนูสุดอินเทรนด์ที่ทุกคนอยากทานข้าวเหนียวมะม่วงเองค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง รายการซุปตาคิดติดดาวไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดายังไงคะ
ให้พี่แพรวามาสอนทำดีกว่าไหมคะ
ดีเลยค่ะ
ดีเลยค่ะ เชิญเชฟพี่แพรวาค่ะ
ใช่เลยค่ะ เมนูข้าวเหนียวมะม่วงของรายการนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ เพราะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงสูตร healthy ค่ะ
มาดูส่วนผสมของเรากันค่ะ พระเอกของเราเลย นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ สอง บิสกิตบดละเอียดค่ะ และ สาม โยเกิร์ตนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลย
ก็คือทุกคนใส่บิสกิตมาก่อนเลยค่ะ เอาใส่บิสกิตกันก่อนเลย
บิกิตบิกิต
นี่ประมาณนี้นะคะ ใส่ประมาณนี้เลย
อุ้ย
เมนูในช่วงซุปตาติดดาวจะธรรมดาไปได้ยังไงคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แต่ก็มีความไม่ธรรมดามีความ create ไปดูกันต่อค่ะ
แต่นักเรียนเนาะ
ใส่กันเสร็จหรือยังคะทุกคน ใส่กันเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเค
เสร็จแล้ว
โอเคค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าหมดกันเลยทีเดียว
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวมูนนะคะ มูนมาใส่เลยค่ะ
เด็กๆนะคะช่วยกันทำแบบขมักเขม้นมากมายนะคะ เพราะว่าเมนูนี้นะคะ ได้ข่าวว่าเป็นเมนูโปรดของน้องๆเลยล่ะค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่โยเกิร์ตต่อเลยค่ะ นี่ใส่โยเกิร์ตลงไปเลย
เมนูนี้นะคะมีความแปลกใหม่น่าสนใจตรงที่เรามีการใส่บิสกิตแล้วก็โยเกิร์ตด้วยค่ะ อยากรู้จริงๆว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ก็ยังไม่เคยทานเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็ใส่มะม่วงโปะข้างบนเลยค่ะ เอาเร็วใส่มะม่วง
น่ารักกันจริงๆเลยค่ะ น้องๆของเรานะคะ ตั้งอกตั้งใจมีสมาธิกันมากมายนะคะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ถ้านำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก็คืออร่อยมากเลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะ อ่ะใครเสร็จแล้วโชว์ให้กล้องดู
สนุกมากเลยค่ะ
นี่ของนายหยาเองค่ะ
พร้อมแล้วทานได้เลยนะคะทุกคน
น้องๆคะมาติดดาวให้เชฟพี่แพรวากันดีกว่าค่ะ
หนึ่งพันร้อย หนึ่งร้อยล้านดาวไปเลยค่ะ ห้าสิบดาว
อย่าลืมติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้าเชฟพี่แพรวาจะทำเมนูอะไร ถ้างั้นไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ
เย้ บ๊ายบาย